หมดไปหนึ่งปีนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะในปีนี้นะฮะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับใครที่คิดอยากจะทำอะไรนะครับอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆนะฮะแนะนำเลยวันนี้นะฮะวันที่หนึ่งนะครับเราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะฮะและลุยไปนะฮะในปีนี้ทั้งปีนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมีคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการต่อรองเจรจาพระเครื่องนะฮะผมก็รวบรวมมานะครับก็ลองดูว่าถูกใจพี่ๆ FC บ้างหรือเปล่านะฮะชอบคลิปไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปรับชมคลิปการต่อรองพระกันฮะ เอาพระมาปล่อยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่งไปเจอมา
อ๋อ
เก็บไว้นาน
คือคือเก็บไว้นานแล้วแท้สี่องค์เลยฮะ อย่างเงี้ยกีบบัวใหญ่ซื้อเข้าอยู่ประมาณหมื่นบวกลบเพราะพระเนี่ยเขาปล่อยประมาณหมื่นต้นๆถ้ามีคราบน้ำมนต์เนี่ยพี่ปล่อยอยู่หมื่นหนึ่งหมื่นสองแล้วแต่แต่ถ้าอย่างเงี้ยซื้อให้องค์ละหมื่นอย่างลุงเล็กเนี่ยถ้าถ้าเป็นเนื้อดำเนี่ยก็จะมีราคาซื้อเข้าอยู่องค์หนึ่งประมาณสองหมื่น สองหมื่นหน่อยๆองค์นี้อยู่ประมาณสองหมื่นห้าถ้ารวมกันมันจะได้สามหมื่นห้าเนอะเมื่อกี้ตีสองสามหมื่นสามหมื่นห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่น สามองค์เนี้ยนะครับแต่พี่ลองดูเนาะ ส่วนองค์นี้เคลือบแลกมา ถ้าไม่มีแลกปล่อยได้องค์ละหมื่นหน่อยๆถ้าอย่างนี้ซื้อหลักพันต้องดูว่าจะปล่อยไหม หรือจะปล่อยแค่นี้ก็ได้
ถ้ารวมอันนี้รวมสามองค์แปดได้ไหมครับ
เจ็ดหมื่นห้าทั้งหมดนะ เท่านี้ เหมือนน้องต้องให้พี่อะมีกำไรบ้างไง
ตรงนี้จบเดี๋ยวผมมีอีกชุดหนึ่งให้ดู
อ๋อมีชุดด้วยเหรอฮะเอาชุดนี้จบก่อนก็ได้ครับเจ็ดหมื่นห้าเนาะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณคุณพ่อครับอ่ะผมไปกล่องนึงก่อนนะถือกล่องเหล็กมาอยู่สองกล่องนะฮะก็เป็นผมนะผมเปิดทั้งกล่องเลยเนี่ย อ่ะคุณพ่อเขาเปิดมาทั้งกล่องนะเดี๋ยวผมหยิบกล่องขึ้นมาเลยแล้วกัน ถ้าสภาพดีๆเนี่ยเช่าได้องค์หนึ่งแสนกว่าเลยแต่ถ้าอย่างเงี้ยผมซื้อให้แสนหนึ่ง คุณพ่อนิ่งเลย ยังไม่พอใจเหรอคุณพ่อคุณพ่อมีราคาไหมฮะ
ลองดูก่อน
ได้เต็มที่เท่าไหร่องค์นี้
ถ้าผมซื้อนะถ้าปล่อยพร้อมทองผมว่ากำลังดีผมจิ้มให้แล้วกันหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันนี่นะฮะชุดนี้นะถ้านี้ตีสักวันสิบห้าแสนห้า สามแสนสี่หมื่นสามพันบวกกับชุดนี้เนี่ยเมื่อกี้เจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าบวกกับเจ็ดหมื่นห้าสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ยังไม่รวมองค์นี้นะยังไม่รวมองค์นี้นะ อันนี้คุณพ่อปล่อยเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้ราคา
สมเด็จพุทโธยันถอนะพระเล่นกันตั้งแต่หมื่นบวกลบแต่ราคาอยู่หมื่นบวกลบผมปล่อยองค์หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามแล้วแต่สภาพแต่องค์นี้เขามีทองไง ถ้าตองทองตีสักหมื่นห้าหมื่นห้าบวกพระหมื่นสองมันก็อยู่มัน สองหมื่นเจ็ดพันผมพยายามตีราคาเป็นทองที่มือสองแต่ไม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 ่ช้ำไม่ขุ่นถ้าน้องเอามาปล่อยคุณพ่อไม่อยู่ก็อาจจะเช่าแต่วันนี้มากับคุณพ่อเนี่ยอาจจะทำอะไรมากไม่ได้ไง
เข้าใจ
เดี๋ยววันไหนมาคนเดียวอาจจะโทรคุยกันสองคนคุณพ่อรีบรีบปิดเกมเลย โอเคนะครับเจอแล้วนะฮะวางไว้นี่แล้วกันวันนี้นะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะฮะ มาเช่าพระกับเฮียนะครับซึ่ง พระที่ผมเช่าในวันนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะไปเอาไปทำหนังสือ
คุณเอ็มเขาจะเอาไปทำเป็นหนังสืออ่ะก็เลยผมเลยก็เออเอาเอาเอาเคยรับปากเอาไว้แล้วก็ตัดสินใจจะให้จะไว้คนอื่นก็ไม่ได้ก็
ครับ
รับผิดชอบ ก็เลยต้องให้คุณเอ็ม
ถามถามนิดนึงเฮียมีคนตามจีบไหมถามตรงๆเลย
มี ผมพูดตรงๆมากกว่าคุณเอ็มด้วย
มี มีคนให้มากกับผมด้วย
อ่าแน่นอนแน่นอน
แล้วตามเช่าองค์นี้ด้วย
ใช่ ยังนั่งอยู่ในรถเลย
โห นั่งอยู่รถนี่คือใครฮะ
ก็คนนี้จะเอาไปเนี่ย
ถ้าผมไม่เช่าเนี่ย
เขาเอาแน่
เขาเอาแน่
ใช่
แต่ด้วยความที่ เฮียเนี่ยสัญญาผมไว้แล้ว
ก็นั่นไงผมไม่อยากผิดคำพูด
โหสุดยอดมากขอบคุณเฮียก่อนครับขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่
อันนี้เป็นกริ่งชินราชนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปปีหนึ่งห้าสร้างเจ็ดสิบเก้าองค์นะฮะเฮียปล่อยที่เท่าไหร่ครับเฮียปล่อยที่เท่าไหร่ครับ
ให้เน็ตไปที่แสนสี่
แสนสี่เน็ตเลยนะเฮีย
เน็ตเลยให้แสนสี่เลย
เอาถามผมถามเฮียตรงๆเลยถ้าสมมติต่อรองเงี้ยเฮียจะลดให้ผมเมื่อไหร่เฮียจะลดให้ผมเมื่อไหร่เฮียจะลดให้ผมเมื่อไหร่
ผมจริงอะใจมันอยากจริงอะผมอยากจะเปิดคุณเอ็มมากกว่านี้แต่ผมเห็นว่ามันมากันตั้งนานแล้วจีบกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ เฮียลดเท่าไหร่ วันนี้ผมอยากปะทะกับพี่เลย ขอดูได้ไหม ผมตามหาอยู่ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะฮะปีสองสี่หกแปดพระรุ่นนี้หายากมาก โอเคครับผมดูแล้วนะครับพระเรียบร้อยดีนะฮะพี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ก็เห็น บอกประกาศรับเช่าล้านหนึ่ง
ครับ
ก็ผมมีตลับด้วยก็ล้านหนึ่งแล้วกัน
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งแสน
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่เอาที่ผมไหว
ครับ
เก้าแสนได้ไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เก้าแสนไม่ไหวตลับเป็นแสน
พี่พี่ขยับให้ผมได้อีกไหม
อย่างนี้แล้วกันผมลดให้ห้าหมื่นเป็นหนึ่งล้านห้าหมื่น
หนึ่งล้านห้าหมื่น
ครับ
เก้าแสนห้าได้ไหมเก้าแสนห้าได้ไหม
ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> เต็มที่แล้ว
เก้าแสนแปด
ล้านหนึ่งถ้วน
เก้าแสนห้าไม่ได้หรอ
ไม่ไหวครับ
เก้าแสนแปด วันนี้เนี่ยคุณลุงเขานัดมาดูพระนะครับซึ่งบอกเลยว่ามีประมาณเกือบสามสิบองค์ได้ไหม อ๋ออันนี้เป็นสมเด็จเยือนอินเดียนะฮะปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ อ่ะโอเคผมไว้ในกล่องก่อนพัดยศเล็กปีสองห้าสองหนึ่งนะคุณลุงเนาะพระองค์หนึ่งที่ผมเช่าอยู่นะฮะองค์หนึ่งอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน อ่าแจ้งคุณลุงก่อนนะปล่อยก็จะมีช่วงราคาอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน แล้วแต่จังหวะแล้วแต่สภาพความสวยด้วยอย่างสามองค์เนี่ยถ้าองค์ละ เจ็ดพัน สามองค์จะได้ สองหมื่นหนึ่งพัน คุณลุงโอเคไหมฮะ
อันนั้นอันนี้มันไม่ถูกไปอ่ะมันไม่ถูกไปอ่ะ
รุ่นนี้จริงๆอ่ะเขาเรียกว่าเป็นพัดยศเสริมคือมันจะมีพัดยศปีหนึ่งหกกับปีสองหนึ่งถ้าปีหนึ่งหกจะแพงกว่า องค์นั้นจะหลายหมื่นเลยเพราะองค์นั้นเนี่ยรูปแบบเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เขาเป็นพิมพ์เสริม
อันนี้ได้องค์เท่าไหร่
อันนี้ผมเช่าองค์ละ เจ็ดพัน เพราะพระเขาปล่อยกันองค์หนึ่งไม่ข้ามหมื่นถ้าผมเช่า เจ็ดพัน เนี่ยผมไปต่อได้อีกนิดนึงผมเช่าคุณลุง อันนี้คุณลุงโอเคไหมฮะ
องค์ละแปดพันก็ เท่ากันก็
อย่างนี้อย่างนี้เช่าไม่ได้อันนี้ผมปล่อยไม่ถึง แปดพัน
ก็ถัวกันไปอย่างเงี้ย
ถ้าคุณลุงบอกว่าถัวกันไปความหมายคือมันต้องเช่าทั้งหมดองค์แปดพันนี้องค์เช่าไม่ได้อันนี้แพงไปอันนี้เขาผมปล่อยไม่ถึง
งั้นฮะ
ใช่ฮะ อันนี้เช่าไม่ได้ แต่วันนี้ผมให้คุณลุงในราคาที่ผมอีกนิดนึงผมขายแล้วเล่น แปดพัน ผมซื้อลุง เจ็ดพัน ผมได้คุณลุงพันหนึ่งเพราะว่าราคาเนี่ยมันแค่เริ่มต้นเนี่ยถ้ามันไปไม่ได้เนี่ย หลายๆหมื่นตรงเนี้ยมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน คือพระเนี่ยที่มีนะฮะมันก็จะมีเรทตั้งแต่หลักพันขึ้นไปถึงหลักหมื่นนะฮะจนถึงหลายๆหมื่นเลยผมตีราคาให้เป็นองค์ถ้าเนื้อผงจะเป็นหมื่นถ้าสภาพนี้องค์นึงเนี่ยผมปล่อยอยู่องค์นึงแปดเก้าพัน
ก็ประมาณเจ็ดพัน
เท่ากันคุณลุง
เท่ากันนะ
เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญหันข้าง สร้างโรงเรียนนะครับรุ่นนี้ในปีสองห้าหนึ่งหกเขาเล่นกันหลักพันเหมือนกันยังไม่ถึงหมื่นราคาเนี่ยอยู่ใกล้กันหมดในช่วงเรทประมาณนี้สามองค์นี้นะฮะเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดผมซื้อคุณลุงสองหมื่นหนึ่งแล้วกัน สององค์นี้เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วคุณลุงบอกว่าคู่นี้เอาหมื่นห้านะฮะอาจจะให้คุณลุงหมื่นห้าส่วนเหรียญนี้เนี่ยหันข้างสร้างโรงเรียนเนี่ยเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยเขาเล่นกันก็อยู่ประมาณหลักพันคุณลุงเอาอย่างนี้แล้วกันคุณลุงผมให้หกพัน ดีไหมอ่ะหกพันวางไว้นะฮะเมื่อกี้สองหมื่นหนึ่งบวกหกพันก็เป็นสองหมื่นเจ็ดพันกีบบัวใหญ่นะครับมีอยู่มีอยู่สององค์นะฮะมีเป็นกีบบัวใหญ่ชนะมนต์สององค์นะผมปล่อยองค์หนึ่งนะหมื่นสี่หมื่นห้าผมซื้อคุณลุงองค์ละหมื่นสามโอเคไหม
โอเค
อ่าโอเคนะอ่ะองค์ละหมื่นสามสององค์สองหมื่นหกนะฮะจบไปอีกคู่หนึ่ง รูปเหมือนใบโพนะฮะปีสองห้าสองสามนะฮะองค์นี้จะมีสามองค์นะครับสามองค์เนี้ยเท่าที่ผมดูนะคุณลุงจะมีสององค์เนี่ยที่เก็บได้ดีนิดนึงแต่องค์เนี้ยคุณลุงเก็บไว้ในกล่องเนาะองค์เนี้ยเขาจะหย่อนนิดนึงนะฮะสามองค์เนี้ยผมให้คุณลุงสองหมื่นห้าโอเคไหม
สองหมื่นห้าขอเป็นองค์ละหมื่นกันแล้วกันขอเป็นองค์ละหมื่นกันแล้วกัน
ถ้าองค์ละหมื่นเนี่ยผมเช่าคุณลุงลำบากผมขออย่างนี้แล้วกันคุณลุงผมขอสองหมื่นแปดผมขอสองหมื่นแปด เชิญเลยครับพี่ เอ่อพี่นั่งพักก่อนก็ได้นะ <laughs> เอาพระอะไรมาดูครับพี่
หลวงปู่โต๊ะ
นี่นะไง
ทำบุญสามหมื่นสมัยก่อนแล้วท่านให้มาเก่าละ
นี่ องค์นี้พี่เขาเอามาจากวัดทำบุญสามหมื่นนะฮะ
น่าจะสามสิบปีแล้วองค์เนี้ย
แต่วันนี้เอาไปสามหมื่นห้าสามหมื่นห้า
ตอนนั้นยังไม่รวมค่าเลี่ยมด้วย
สามสิบปีผ่านไปได้ห้าห้าพันไม่ไหวมั้งไม่ไหวมั้ง
มันก็ได้
คุณพี่ดูซีเรียสมากเลยอ่ะ
น้อง
แซวเล่นนะฮะพี่เขาดูแบบขึงขังเลยนะทำไมมาต่อราคานี้ได้ไง
เนี่ยมี มีมีลงโอ้คนนี้ดูพระเก่ง
เออ
ทำไมฮะ
มีลง
รอดู
ลงอะไรด้วย
รอดูว่าจะดูเก่งแค่ไหน
ครับใจเย็นครับพี่ถ้าเป็นบล็อกสองราคาที่ผมเช่ามานะมันจะมีราคาตั้งแต่ห้าหมื่นถึงแปดหมื่นปิดตาเนื้อตะกั่วผมเช่าอยู่องค์ละเจ็ดพันเพราะพระเนี่ยปล่อยองค์หนึ่งได้อยู่ประมาณแปดเก้าพัน
ค่ะ อื
นะฮะเพราะฉะนั้นสององค์นี้เนี่ยผมพี่ลองดูถ้าองค์นี้ผมเช่าอยู่ราวๆสักประมาณหกหมื่นห้าบวกกับองค์นี้ผมให้พี่อยู่ประมาณเจ็ดพันราคาก็จะ
ม ค่ะ อืมอืมราคาน่ารักจัง
ให้หกหมื่นห้า หกหมื่นห้าบวกกับเจ็ดพันเป็นหกหมื่นสองนะครับ
ค่ะ น้ำมันก็แพงแพง
ก็พระเขามีการเช่ามีการเล่นหากันอยู่นะฮะน่าจะอยู่ใกล้ๆเคียงกันนี้เลยนะครับก็คราวนี้อยู่ที่พี่จะปล่อยหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าราคาดีอย่างนิดหน่อยพี่ก็ปล่อยเลยพี่มาก็เหนื่อย แปดหมื่นได้แปดหมื่นได้ค่ะ
แปดหมื่นแพงไป แปดหมื่นแพงไป
เดี๋ยวพี่มีหัวใจให้เดี๋ยวพี่มีหัวใจให้ เจ๋งๆเลย
เอายังเจ๋งออกมาดีกว่า
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนคู่นี้
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ แปดหมื่นไม่ได้พี่
รวมตรงนี้เข้าไปด้วย พี่มาต้องไกลขับรถมาสามชั่วโมงน้อง
ทำไม่ได้
โอ้อันเนี้ยแท้แน่นอนเลย
พี่เอาหยิบทีเด็ดออกมาอีกนะ
เนี่ยเด็ดมากเลยเนี่ยดูดิสวยมาก
บิวเขาบอกเด็ดมากเลยอืมทองคำ เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อน
เอาพูดตรงนะ
ค่ะ
ไอ้องค์ที่เปิดมาเนี่ยราคายังถูกกว่าองค์นี้เลย
จริงป่ะเดี๋ยวพี่มีหัวใจให้
อันนี้ไม่ทันหลวงปู่ฮะคือชุดเนี่ยผมเคยเช่าอยู่นะมีราคาตั้งแต่สามหมื่น สามหมื่นถึงสามหมื่นห้า
อ่า อ่าอ่า โอ้โหแล้วพี่ไปเลี่ยมมาพี่ใส่ไปครั้งเดียวเองเลี่ยมทองอ่ะ
ครับ
เนี่ยเลี่ยมคู่อันเนี้ยอันนี้ก็เป็นทองแต่อันนี้ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะ
อืม ยิ้มหวานเชียร์นี่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ ไม่ควรต้องเอ็มลองดูแล้วกันพี่พอใจพี่ก็ปล่อยให้เลยอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
หมดนี่แสนหนึ่งใช่ไหม
มาตั้งไกลค่าน้ำมันรถ
เอางี้สามชุดนี้กี่ตังค์
ลองขออีกคำหนึ่งแล้วกันพี่มาไกลเมื่อเช้าเติมน้ำมันไปต้องสองพัน
แสนห้าพัน
โอ้โหอีกนิดนึงปะอีกนิดนึงพี่ก็ปล่อยแล้ว
หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อย
โอ้ซื้อกำไรยังไม่ได้เลย
นี่เห็นไหมฮะพี่บอกว่าเงินแสนก็ซื้อกำไรพี่เขาไม่ได้นี่เป็นไงเพชรวิบวับเลย
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
มาแล้วคุณพี่ท่านนี้มาแล้วต้องรีบจบเกมก่อน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อือหือ
ไม่เล่มนี้น้องเขาดูเขาต้องดูหน้าร้านมันมีข้อมูลอยู่อ่าชุดนี้นะฮะพี่เขาก็แบ่งให้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะฮะ โอเคไหมครับพี่
มีอะไรแถมให้พี่หน่อยเพราะพี่ไม่ได้หนังสือไป เดี๋ยววันหลังพี่มาเอา
ขออนุญาตแม่ย่านางนะครับพี่ครับผมเชิญให้พี่เอาไปไปไปไว้ที่ที่ปั๊มอ่า
ค่ะใช่ใช่ขอบคุณค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเอาแม่นางกวักกลับไปด้วยนะครับจัดไปวันนี้ อ่ะมาแล้วโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับพี่เชิญครับ ก็วันนี้พี่เขาเอาพระมาดูหมดสามองค์นะครับสามองค์นี้สององค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นพระแท้แต่ว่าเป็นพระใหม่นะครับไม่ทันหลวงปู่โต๊ะอันนี้เดี๋ยวผมคืนก่อน ส่วนส่วนองค์นี้เป็นพระปิดตายันองค์เล็กนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นอืมอันนี้เหมือนเนื้อผงธูปเลยนะ
ตอนนี้เท่าไหร่คะได้ที่เต็มที่
อ่ะอย่างนี้ถ้าอย่างนี้อยู่สักประมาณหกหมื่นผมเช่าให้
เจ็ดหมื่นได้ไหมเจ็ดหมื่นได้ไหม
อ่าแล้วพี่เขามีราคามาแล้วผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะพระนะฮะ คุณเบ้งครับ เนื้อข้างบนมันหัก เนื้อข้างบนหักใช่ไหมไม่อยากบอกพี่เขาไงเวลาไปที่ไหนถ้า เอ่อหยิบมาปุ๊บอุ้ยพระองค์นี้โอ้โหหักรู้สึกไงรู้สึก
จะสวดทำไมคะ
อ่าเห็นไหมและแต่แต่ว่าผมไม่ได้พูดอ่าแต่คุณเม้งพูดนะ
อันนี้จะเป็น
ผมดูนะผมเห็นบางจุดเนี่ยแต่ผมผมมองว่าไอ้จุดตรงเนี้ยผมมากบด้วยราคาแต่ผมมองว่าผมรับได้กับตรงนี้ไง
เดี๋ยวจะไปถามเพื่อนคนนั้นก่อน
โทษนะครับถ้าทางนู้นฝั่งนู้นไม่เอาแล้วพี่กลับมาหาผมวิธีนึง
ใช่
ผมไม่เอานะ
อ่ะ
สมมุติว่าพี่พี่เป็นแม่ค้าแล้วกัน ผมเอาของมาขายพี่เท่าไหร่ครับด้วยความบริสุทธิ์ใจพี่บอกอ๋อสภาพนี้พี่ซื้อได้เท่านี้ให้ราคาที่ดีที่สุดที่พี่ให้ได้ละแต่ผมบอกโอเคครับพี่แป๊บนึงนะผมไปหาคนที่สองอันนี้เท่าไหร่ครับอ๋ออันนี้น่าจะไม่กี่ไม่กี่ตังค์หรอกเอาไปเท่านี้พอละสุดท้ายพี่กลับมาหาผมคนที่หนึ่ง กลับมาหาพี่เนี่ยพี่มีความรู้สึกพี่คืออ้าวเฮ้ย
อ่ะเข้าใจละ กลัวเสียความรู้สึก
นั่นแหละสิ่งที่ผมจะบอกพี่ผมไม่เคยทำสิ่งนี้กับคนอื่นและผมก็ไม่อยากถูกกระทำ คืออย่างนี้เอ่อ
ขายได้ผมก็ขาย
เฮียพระเขาเล่นกันนะตั้งแต่สองเอ่อเอาล็อกเก็ตรุ่นแรกก่อนนะรุ่นแรกหนังสือโค้งนะเขามีตัวเลขแต่สองแสนถึงสองแสนห้าหนังสือโค้งเนี่ย
อืม
ถ้าซื้อเข้าอยู่สักประมาณสองแสนหน่อยๆซื้อได้ส่วนรุ่นลายเซ็นเนี่ย
อืม
เขาซื้อขายกันองค์หนึ่งแสนบวกลบแต่คราวนี้ต้องดูสภาพ
อืม อันนี้เสี่ยเอ็มเห็นหมดแล้วไม่ใช่เหรอสภาพอ่ะ
อ๋อยังไม่เห็นครับพอดีผมฟังราคาแล้วผมก็สะดุ้ง
ก็ข่าวเขาว่าคุณเอ็มซื้อดีคุณเอ็มไลฟ์สดซื้อคุณเอ็มไปบ้านใครซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ผมเจอราคาหกแสนห้าผมก็สลบแล้วเฮีย
เป็นไรเสีย
อย่าว่าแต่ดูพระเลยฮะ
เสียเอ็มเสียเอ็ม
ผมมองมองหน้าพี่เขาก่อนก็ไม่กล้าพูดเลยเยอะเดี๋ยวพี่เขาฟักปืนมายิง
คือไม่มีหรอกพวกผมมันพวกสันติอยู่แล้ว
สององค์สามแสนห้าครับเฮียครับ
โอ้โหมันก็ มันก็ไม่หมูนะเสี่ยเอ็มบวกลบกบหนี้ไอ้ที่ซื้อๆมาแล้วหักกันไปกับไอ้เจ้านี้ ผมไม่ไหวไปสั่ง
สององค์สามแสนห้าครับเฮียครับ
ผมไม่ไหวไปสั่ง
เฮียจะเอาพระพระที่เฮียซื้อมามากบกับผมไม่ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ซื้อกับเฮียนะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือผมดูทุนผมอยู่
พระเขาเล่นกันในตลาดเนี่ยมีตั้งแต่สองแสนถึงสองแสนห้าผมซื้อเฮียสองแสนห้าเนี่ยก็คือซื้อก็ซื้อดีนะล็อกเก็ตเลเซนเนี่ยเขาเล่นกันแสนบวกลบผมซื้อเฮียแสนหนึ่งผมไปปล่อยได้ประมาณแสนหน่อยๆก็ก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่น่าเกลียดนะเฮีย
เอ็มคุณเอ็มพูดมางี้ก็ก็มีเหตุผลที่ดี
ครับผม
ไงๆมันก็ขึ้นไปแล้วเนี่ย บวกค่ารถค่าลาย
เดี๋ยวผมให้ค่าค่าน้ำมันพี่เขาก็ได้
เออคุณเอ็มให้ก็สักห้าหมื่นได้ไหมคุณเอ็มให้ก็สักห้าหมื่นได้ไหม คุณเอ็มให้ก็สักห้าหมื่นได้ไหม
ฮะ
อ๋อเยอะไปเหรอผมนึกว่าน้ำมันเครื่องบินคุณเอ็มบวกให้เขาไปหน่อยนึง
อ่ะ พี่พูดเองนะ พูดเองแทงเองเลยเฮียเฮียฟังผมกันนะคือพระเนี่ยผมซื้อเฮียสองสองแสนห้าเนี่ยผมเอาไปปล่อยต่อเนี่ยก็ต้องมีช่องว่างสักองค์ละสองแสนหก
ครับครับ
สองแสนเจ็ดแล้วแต่จังหวะแต่ถ้าผมปล่อยเนี่ยมันต้องมีกำไรส่วนรุ่นเลเซนเนี่ยผมปล่อยอยู่องค์หนึ่งแสนกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเฮียฟังแล้วเนี่ยตัวเลขที่ผมแจ้งเฮียไปอ่ะมันเป็นตัวเลขที่มีการซื้อขายกันในปัจจุบัน
เสี่ยเอ็มบอกให้เต็มที่สามแสนห้าเสี่ยเอ็มบวกค่ารถให้เขาไปหน่อยนึง จะได้จบไป
พี่พี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
สององค์แสนสี่แสนก็ตี
โหพี่ห้าหมื่นไม่ได้หรอกผมไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นพี่ถ้าผมซื้อถ้าผมซื้อเฮียเขาสามแสนนะผมให้พี่ห้าหมื่น
โอ้
สวัสดีครับเฮีย ระหว่างที่กำลังเช่าพระอยู่นะครับเฮียนพพรก็มาพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเฮียมาเนี่ยผมจะปิดร้านนะฮะเพื่อ
เอาแล้วเมื่อคืน
ปิดประตูตีแมว
วันนี้ผมมาบ้านน้องเอ็มนะฮะใจไม่ค่อยดีเลย FC เพราะว่าไม่รู้เขาจะแค้นเคืองอะไรผมหรือเปล่านะกลัวแววตาคุณมากเลยปิงปัง
ครับ ทั้งสามองค์เนี่ยโอเคเลยครับแต่คราวเนี้ยเดี๋ยวต้องลองต่อรองเพราะเฮียบอกว่าสามองค์เฮียเอาเก้าแสน
ครับ
ถามว่าเก้าแสนเนี่ยเช่าได้ไหมจริงๆราคาเนี่ยถ้าผมไปปล่อยลูกค้าเนี่ยปล่อยได้เลยถ้าอยู่ราวๆสักสักหกแสนห้าเนี่ยกำลังดี
อืม
ส่วนใบลานเนี่ย สักประมาณแสนห้าอย่างชุดเนี่ยเฮียบอกเก้าแสนถ้าอยู่สักประมาณ ไม่ข้ามแปดแสนเนี่ยไม่ข้ามแปดแสนเนี่ยผมว่ากำลังสวย
ว่าแล้วมาบ้านเขาอะเดี๋ยว
ได้ไหมฮะ ถั่วเฉลี่ยไปเฮีย
ไม่น่าออกจากรังเลยเรา โอเคนะครับ
นะเฮียนะ
เพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเท่าไหร่นะ
อันนี้ขอแปดแสน
เอาไงดีวะ
ได้แล้วเฮีย
เอารับไปก่อนแล้วกันนะ
นะโอเคขอบคุณครับ
รับราคาแต่ยังไม่ขาย
เอ้า
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดิ
จบเฮียชุดนี้เฮีย
ก็รู้แล้วไงล่ะก็รับราคาอยู่
ไม่จบก็จะได้ไปต่อได้แล้วเฮียไม่จบผมไปไม่ได้
คำพูดนี้ผมต้องใช้กับคุณนะเว้ยไม่ใช่คุณใช้กับผม
คราวแล้วผมโดนเฮียทุบเละเลย
ไม่ครั้งที่แล้วคอนเซ็ปต์นี้เป็นของผมไม่ใช่ของคุณ
ก็ผมโดนเฮียทุบเลยครั้งแล้วคราวนี้เฮียให้ผมบ้างก็ได้
อ่ะ โอเคเอาเอา
โอเคนะไปต่อนะเฮียอันนี้แปดแสนนะฮะจบไปก่อนชุดแรก
อะไรวะ อ่าโอเคโอเค อันนี้จบไปแล้วนะครับแปดแสนห้า
ครับ แปดแสนเฮีย
ครับแปดแสนแล้วครับโทษที
เฮียขึ้นดีละห้าหมื่นผมตายเลย
โอเคฮะน้องเอ็ม
ครับ
ลองดูอีกอีกเซตหนึ่งนะเออ
หลังเต่าสององค์นี้เฮียตีราคาไงฮะ
ไม่เอาผมตีรวมได้ไหมล่ะผม
อ๋อตีตีทั้งหมดเลยฮะ
ตีองค์เดียวเอ็มต่อ วันนี้มาบ้านเอ็มด้วยผมตีที่สักสี่แสนห้าห้าแสนสี่แสนห้าห้าแสนได้ไหม ไหวไหมเอ็ม
เดี๋ยวพระมาให้ดู
เชิญเลยครับนะครับนี่ทีเด็ดจริงทีเด็ดเลยปลดหนี้
ครับ ไม่ใช่
อะไรฮะ
นาฐานะ
อ๋อขอโทษครับ อันนี้เป็นการเช็คนะครับว่าคุณลุงเนี่ยเขาเป็นพระหรือเปล่านะฮะวันนี้เนี่ยคุณลุงก็มีทีเด็ดเยอะนะคุณลุงมีราคาไหม
ก็ให้คุณเอ็มให้ราคายุติธรรมอ่ะ
อ๋อคุณลุงพูดอย่างนี้ผมก็วางตัวลำบากเลยองค์นี้เป็นพระปิดตานะฮะนะฮะผมเช่าประมาณ สามหมื่น ผมไม่ใส่ทองอีกประมาณหมื่นกว่าบาทผมไม่ปล่อยได้องค์หนึ่งห้าหมื่นกว่าบาทผมเช่าคุณลุงได้โอเคไหม
อ่า
อ่ะโอเคนะอันหนึ่งองค์ผ่านไปยันดวงเนี่ยคือผมแจ้งก่อนผมซื้อเดี๋ยวนี้ผมซื้อองค์หนึ่งเนี่ยมีราคาตั้งแต่สองหมื่น สามหมื่นแล้วแต่เลยนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยอยู่สักประมาณ สองหมื่นห้าพัน ซื้อได้ ก็จะเป็น ห้าหมื่นห้าพัน โอเคไหม
เดี๋ยวเราดู
ใช่ฮะ อ่ะต่อนะฮะ
ดูก่อน
ต่อไปนะครับเป็นเหรียญกลมกลางเนี่ยถ้าผิวไฟแดงๆสวยๆเนี่ยผมเช่าเหรียญละ เจ็ดพัน แต่ถ้าผิวไฟเขาไม่มีเนี่ยเหรียญหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่
อ๋อ
นะครับถ้าอย่างเงี้ยซื้ออยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ปกมะขามเนี่ยองค์หนึ่งซื้ออยู่ เจ็ดพัน นะครับ
อ่า
ส่วน เหรียญไข่นะฮะเหรียญไข่ปีหนึ่งแปดคือพระคุณลุงอ่ะมันเป็นผิวหิ้งอ่ะผิวจะมีคราบเห็นไหมเป็นคราบแบบผิวหิ้งหิ้งอ่ะเหรียญเนี่ยอาจจะเก็บมาโดยที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในซองแต่แรกอ่ะถ้าอยู่ตรงนี้ครับอยู่สักประมาณ สองหมื่น ได้ไหมคุณลุง เออมันก็จะกลายเป็น ห้าหมื่นห้า บวก สองหมื่น ก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันสามเหรียญมันได้
หมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น
โอเคครับก็รวมกันเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยทั้งชุดเนี่ยห้าหมื่นห้าพันบวกกับ สองหมื่น เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้า
อ่ะโอเคนะฮะ
อ่า
ส่วนอันนี้ชุดเนี่ยที่คุณลุงเขาหยิบมานะครับเป็นชุดนางพญาเนื้อดินนะฮะซึ่งเขาจะมีแบบเป็นพิมพ์มีหน้ามีตาพิมพ์สังคตินะฮะหรือเป็นพวกพิมพ์อกนูนนะครับก็องค์นึงเนี่ยผมปล่อยองค์นึงอยู่ประมาณหลักพันอยู่แล้วนะฮะสมมติเราตีสี่สี่สิบหกผมขอหมื่นห้าแล้วกันซื้อให้คุณลุง
นี่เหรอ หมื่นห้า
ซื้อให้คุณลุงดีๆนะฮะก็ชุดนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเมื่อกี้เจ็ดหมื่นห้าบวกอีกหมื่นห้าเป็นเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
อ่าเก้าหมื่นนะฮะ องค์นี้เป็นจัมโบ้สองเนื้อใบลานนะครับเดี๋ยวผมแกะก่อน
อ่า
มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคุณลุงมันจะเป็นขาวๆโอ้โหเป็น
อ๋อ
คราบแบบปื้ดเลยนะผมต้องไปเลี่ยมทองนิดนึง อย่างที่บอกว่าถ้าพระเขามีสภาพเนี้ยผมไปเลี่ยมทองแล้วผมก็จะไปปล่อยแบบเนี้ยผมปล่อยไม่ข้ามแสนอยู่แล้วปล่อยไม่ข้ามแสนอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
อายนะฮะ
ไม่ถึงแสนหรอไม่ถึงแสนหรอ
ไม่ถึงฮะ อันนี้ลุงจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องปล่อยผมหรอกแต่สภาพเนี่ยมันมีคราบพวกติดพวกเนี้ยมันจะเห็นชัดมากๆนะครับเวลาไปปล่อยเนี่ยถ้าไม่สวยจริงเนี่ยปล่อยไม่ข้ามแสน คือถ้าสวยๆเนี่ยปล่อยข้ามแสนได้นะครับคือผมบอกแล้วว่าผมต้องไปเลี่ยมทองอีกให้มันดูแบบเอาไว้บูชาขึ้นคอเลยอย่างนี้ผมลองดูแล้วเนี่ยราคาเนี่ย เท่าที่คำนวณเนาะถ้ามันอยู่ถ้ามันอยู่สักราวสักเมื่อกี้มันเก้าหมื่นใช่ไหม
เก้าหมื่น
ถ้ามันอยู่สักแสนห้าเนี่ยผมซื้อคุณลุงได้ทั้งหมด
แสนทั้งหมดแสนหกห้าใช่ไหม
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็อาเจกท่านนี้นะครับเขานำเหรียญทองคำมาปล่อยนะฮะเป็นเหรียญไข่ปีหนึ่งแปดเนื้อทองคำหมายเลขหมายเลขสามสิบ
สี่
สามสิบสี่
สามสี่ครับ
สามสี่นะฮะครับก็รุ่นนี้เนี่ยเขาสร้างราวๆประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่าองค์นะฮะเกือบสี่ร้อยองค์เลยอาเจกตีราคาไปเท่าไหร่
ผมขอแปดแสนครับ
ราคาต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อย
เหรียญเนี้ยมันมีกรอบทองอยู่เนาะจริงๆอ่ะถ้ามีมีโอกาสที่จบราคากันได้ผมต้องแกะดูอยู่แล้วเอางี้ไหม
ครับ
ถ้าผมซื้อได้ในราคาหกแสนกลางๆผมเช่าเจ็ด
กลางๆสักเท่าไหร่ละกลางๆ
หกแสนห้าผมจะขอแกะดูเดี๋ยวถามเจ็กก่อน
ผมขอหกแสนแปดได้ไหมผมขอหกแสนแปดได้ไหม
ครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มถ่ายก็นั่งคุยกับพี่เขานะฮะพี่เขาบอกไม่สะดวกออกกล้องนะครับแต่ว่าให้เบอร์หน้าได้แล้วก็เบอร์เสียง พี่ทำเสียงแบบดัดเสียงได้ไหม ขอราคาเลยครับอย่างนี้ได้ไหม
เขารู้นะเชื่อเลย
อ๋อเขารู้นะเบอร์เสียงให้นะ อือหือ อือหือมา ขอดูเลยฮะ พี่เพิ่งแกะขอราคาก่อนได้ไหม
คุณบอกมาดีกว่ามันจะได้จบง่าย
คือองค์นี้มันมีมันมีขี้ปิ้นกระหนกข้างเนี่ยมันจะมีขี้ปิ้นด้านข้างอยู่เจ็ดหมื่นได้ไหมพี่
แล้วองค์นี้
องค์เนี้ยนะคณะเนื้อใบลานองค์เนี้ยตรงมุมอะมุมเนี้ย เนื้อหายไปก้อนหนึ่งอ่ะผมบอกพี่กันสวยๆนะสภาพดีๆนะผมขายเกินห้าหมื่นแน่นอนแต่คราวนี้ต้องมาดูว่าองค์เนี้ยเนื้อมันหายไปก้อนหนึ่งขอแสนได้ไหมพี่
ถ้าสิบสองไม่ได้
ถ้าสิบสองเนี่ยมันจะกลายเป็นนะคณะสี่หมื่นกระหนกข้างแปดหมื่นซึ่งกระหนกข้างเนี่ยผมไปใส่ตลับอีกสามหมื่น เท่ากับทุนแสนหนึ่งประมูลจบประมาณแสนหน่อยๆมันจะไม่เหลือเลยเลยพี่ส่วนนะคณะเนี่ยพระเนี่ยน่าจะปล่อยได้อยู่ราวสักประมาณอ่ะสภาพนี้นะผมว่าอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าซึ่งผมซื้อพี่สามหมื่นเนี่ยผมไปต่อได้อีกจะสี่สักห้าพันเนี่ยก็ยังเป็นกำไรผมอันนี้พูดตรงๆเลยฮะ
เราตกลงให้เท่าไหร่
เนี่ยได้แสนหนึ่ง
สิบเอ็ดไม่ได้
เอางี้วางไว้ก่อนไหมเดี๋ยวดูองค์อื่นจันลอยเท่าไหร่ครับพี่
บอกมาเลย
เอาซื้อสภาพนี้แล้วกัน
อ่ะ
อันนี้ซื้อให้หมื่นหนึ่ง
แล้วมหาเสน่ห์
องค์นี้ขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะองค์นี้หมื่นหนึ่งถ้าตรงนี้ แสนหนึ่งสองหมื่นเป็นแสนสองมหาเสน่ห์พี่ตีอะไรฮะ
เราเต็มปันมา
ผมขอสี่หมื่นได้ไหม
โอ้โห ผมนึกว่าจะได้สักหกหมื่น
พระเขาเป็นเนื้อยุคต้น ในไลฟ์ยุคต้นนะองค์หนึ่งสี่หมื่นกว่าบาทที่ผมขายอยู่ไม่รู้พี่ติดตามผมหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ตาม
ไม่ค่อยติดตามถ้าเนี่ยผมนั่งคำนวณดูนะฮะถ้าอยู่ประมาณแสนแสนสองบวกสี่หมื่นแสนหกทั้งหมดหนึ่งแสนหกหมื่นบาทพยานผืนเท่าไหร่พี่
เอาเปิดมาเลยมันมีสองพิมพ์
อ่ะผมไม่ต้องแกะดูนะแท้แน่นอนดูจาก
แกะดูก็ได้สภาพมันห่อมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ไม่อยากแกะเลยถ้าขาดหยิบมาปุ๊บผมรู้เลยแท้ ผมจำผ้าได้
อืม
แต่คราวนี้มันอยู่ที่ราคาขอราคาพี่เลย
เปิดมาเหอะจบมันจบกันง่ายกว่า
สองผืนหมื่นห้าแสนหกบวกหมื่นห้าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
จัมบูไม่เอา
อันนี้ไม่มีราคาจัมโบ้นะ
ผมขอสิบแปดหน่อยได้ไหม ผมขอสิบแปดหน่อยได้ไหม
ผมจะขอราคา ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเจรจาต่อรองพระเครื่องนะฮะใครที่ชอบ FC ท่านไหนที่เดินทางมาปล่อยพระก็ลองคอมเมนต์กันดูนะฮะชอบอะไรก็ทักทายกันนะฮะซึ่งในปีนี้นะฮะเราก็ยังคงมีอะไรใหม่ๆนะครับมาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมและติดตามกันนะฮะใครที่ชอบคอนเทนต์แนวๆนี้นะก็ลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ